สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับลิงก์อยู่ล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของทางแกรี่เนวิลนะครับซึ่งแกรี่เนวิลเนี่ยก็เป็นตำนานแนวรับของสโมสรแมนยูนะฮะได้ออกมาระบุเกี่ยวกับการเสริมทัพของแมนยูนะฮะว่าแมนยูเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีการเสริมเจดอนซานโชเข้ามาแล้วราฟาเอลวารานเข้ามาแล้วทำให้ทีมเนี่ยมีลุ้นแชมป์ได้ก็จริงแต่ว่าผลสุดท้ายมันเป็นการเสริมทัพที่ยังไม่ดีพอยังไม่มากพอนะครับ ซึ่งเนวิลกล่าวว่าผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมแมนยูเนี่ยถึงไม่เดินเรื่องมากกว่านี้ในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้พวกเขาเนี่ยมักจะตามล่านักเตะชาวอังกฤษที่เก่งที่สุดที่เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้ว ในเมื่อนักเตะอย่างอองโตนี่มาร์เซียล แดเนียลเจมส์ ลินการ์ด มีโอกาสโดนขายทิ้งทำไมพวกเขาเนี่ยถึงไม่ รวมเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยไปไล่ล่าตัวแฮร์รี่เคนของท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์กัน ถ้าเกิดแฮร์รี่เคนเนี่ยย้ายมาอยู่กับ Manchester United พวกเขาเนี่ยก็มีโอกาสเก็บแต้มราวๆ90 คะแนนขึ้นไป ได้อย่างแน่นอน ยังไงซะพวกเขาเนี่ยก็ต้องหาตัวแทนเอดิสันคาวานี่หรือว่าอองโตนี่มาร์เซียล ที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับส่วนคาวานี่เนี่ยก็น่าจะ ไม่ได้อยู่ในทีมนานพอหลังจากนี้เพราะว่าเราทราบกันดีว่าคาวานี่เนี่ยเตรียมย้ายอยู่แล้วเตรียมแยกทางอยู่แล้วนะครับทำไมพวกเขาถึงไม่ดึงตัว นักเตะรายที่ดีกว่านี้เข้ามาในตอนนี้กันนะครับผมมั่นใจว่าแค่เจดอนซานโชแล้วก็วารานเนี่ยจะทำให้พวกเขา คว้าถ้วยรางวัลมาครอบครองได้ก็จริงแต่ว่ามันยังไม่พอจริงๆนะครับ นี่คือบทวิเคราะห์ภาพรวมของแกรี่เนวิลนะครับตำนานแนวรับของแมนยูที่ออกมาพูดถึงเรื่องของการเสริมทัพว่าต้องเสริมกองหน้าเข้ามาอีกสักหนึ่งรายถ้าเกิดมีโอกาสในช่วงซัมเมอร์ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของฟิลโจนนะครับ ฟิลโจนเนี่ยมีรายงานออกมาล่าสุดนะครับจากหลายๆสื่อในอังกฤษนะครับก็เป็นเรื่องราวของการย้ายทีมนะฮะซึ่งรายงานล่าสุดครับเขาบอกว่าฟิลโจนปราการหลังของทางแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งความลำบากของฟิลโจนเนี่ยก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บที่มีรบกวนอยู่ตลอดแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับแถมทั้งตัวเลือกของแมนยูที่มีอยู่เนี่ยมันเบียดค่อนข้างยากนะฮะ ฟิลโจนต้องผ่านทั้งเฮนรี่แม็กไวร์ที่เป็นตัวจริงราเวลวารานที่เพิ่งเข้ามาลินเดเลิฟอิลิกบายี่เพราะฉะนั้นตัวเลือกของฟิลโจนเนี่ยมันอยู่อันดับที่ท้ายๆเลยนะครับทำให้เรื่องของการเบียดแย่งตำแหน่งเนี่ยยากมากๆซึ่งทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการย้ายออกไปหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอกับทีมอื่นมากกว่าก็ต้องติดตามมาดูนะครับว่าจะเป็นทีมไหนซึ่งว่ากันว่าน่าจะเป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพที่กำลังให้ความสนใจอยู่นะครับ ส่วนในรายของลินการ์ดแล้วก็นักเตะหลายๆคนนะครับต้องบอกว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ แมนยูวางแผนที่จะปล่อยนักเตะที่ไม่ค่อยได้ใช้ออกจากทีมหลายรายนะครับประมาณ 8-9 รายถึง 10 รายได้เลยนะฮะแต่ ทำไปทำมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการปล่อยแบบยืมตัวซะมากกว่านะครับให้ดูในรายของทางอันเดสเปร่าหรือลินการ์ดแมนยูก็ไม่ได้ขายทิ้งนะฮะทำให้การวางแผนว่า แมนยูเนี่ยจะปล่อยนักเตะแบบถาวรเพื่อนำงบมาซื้อนักเตะเพิ่มเติมเนี่ยถือว่าโปรเจกต์เนี้ยผิดพลาดไปนะครับโอเคเราได้นักเตะรายใหม่เข้ามาซื้อเข้ามาตามที่เราต้องการแต่นักเตะที่ขายออกไปเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยเพื่อเป็นการนำงบเข้ามาเนี่ยแมนยูยังทำไม่ได้ส่วนใหญ่เป็นการปล่อยยืมตัวแล้วก็ได้เม็ดเงินที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับนักเตะบางรายก็ยังอยู่กับทีมนะที่บอกว่าจะปล่อยนะฮะก็นี่คือความผิดพลาดส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการปล่อยนักเตะที่เหมือนกับมันขายไม่ออกด้วยนะอย่างเช่นในรายของฟิลโจนเนี่ยขายลำบากเปร่าก็ขายลำบากนะครับค่าตัวก็สูงเกินไปนะต้องปล่อยแบบยืมตัวไปก่อนลินการ์ดเนี่ยก็ขายลำบากเหมือนกันเพราะว่าเวสต์แฮมก็ไม่ยอมที่จะยื่นมาในราคาที่แมนยูต้องการ ส่วนในเรื่องของดีแคนไรท์ครับก็มีรายงานกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยเตรียมวางแผนที่จะซื้อดีแคนไรท์แล้วครับซึ่งแผนการเนี่ยนะครับว่ากันว่าแมนยูเนี่ยก็เตรียมที่จะเสนอเงินก้อนโตนั่นแหละแล้วก็แมนยูกำลังสำรวจถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะใส่เจสซี่ลินการ์ดเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในดีลการคว้าตัวดีแคนไรท์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถ้าเกิดเวสต์แฮมเนี่ยโอเคในเรื่องของเม็ดเงินบวกกับเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ว่ากันว่าเรื่องของดีแคนไรท์เนี่ยมันก็มีกลิ่นในเรื่องของการย้ายทีมเหมือนกันเพราะว่าดีแคนไรท์เนี่ยเพิ่งบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ไปทำให้ช่องว่างเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสเปิดกว้างขึ้นนะครับก็ติดตามมาดูนี่คือแผนการที่แมนยูเตรียมทำอยู่นะครับ ส่วนมิดฟิลด์ที่แมนยูเนี่ยควรพิจารณาเรื่องของการดึงตัวเข้ามานะครับ4มิดฟิลด์ที่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเท่านั้นนะครับมีใครบ้างรายที่1ครับเป็นรูเบนเนเวสของวูฟแฮมตันครับราคาค่าตัวไม่เกิน40ล้านปอนด์นะครับซึ่งเรื่องของฟอร์มการเล่นเรื่องของคุณภาพคุณสมบัติเนี่ยนักเตะรายนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับในระดับที่ดีได้เลยทั้งเรื่องของการวางบอลยาวที่แม่นยำการยิงไกลที่ทำได้ดีทางบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็การที่สามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าด้วยตัวเขาเองได้จึงเป็นอะไรที่น่าจะเหมาะกับแมนยูครับสำหรับรูเบนเนเวสนะฮะราคาไม่แรงอายุก็ได้เรื่องของคุณสมบัติเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมอยู่นะครับ รายที่2ครับก็เป็นดีแคนไรท์ครับในราคา 90 จนถึง 100 ล้านปอนด์นะครับดีแคนไรท์เนี่ยเราได้เห็นคุณสมบัติภาพรวมมาอยู่แล้วนะครับหลายซีซั่นฮะไม่ว่าจะเป็นการอ่านเกม การเข้าสกัดการเล่นบอลง่ายๆการมีส่วนร่วมกับทีมทำเกมรุกก็ได้ นั่นคือคุณภาพของดีแคนไรท์นักเตะรายนี้ แต่ว่าปัญหาเนี่ยเราทราบกันอยู่ว่าดีแคนไรท์เนี่ยมีราคาค่าตัวที่สูงเกินไป รายที่3ครับที่มีการแนะนำกันออกมาก็คือเอดูอาโดคามาบิงกา ของแรนนะครับในราคา 40 จนถึง 50 ล้านปอนด์นะครับคุณสมบัติเนี่ยก็มีความโดดเด่นทั้งเรื่องของเกมรับเกมรุกครับมีรูปร่างที่แข็งแกร่งสูงใหญ่ ดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับเรื่องของสไตล์การเล่นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอายุยังน้อยด้วยครับ 18 ปีนะฮะเรื่องของการควบคุมเกมการเปลี่ยนจังหวะการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยม มันมีหลาย ๆ อย่างที่สามารถพัฒนาไปได้อีกไกล แต่ว่าปัญหาก็คือแมนยูจะไปโน้มน้าวอย่างไรให้นักเตะรายเนี่ยย้ายเข้ามาร่วมทีมแมนยูให้ได้ เพราะว่าเหมือนกับใจนักเตะเนี่ยอยากไปลีกอื่นมากกว่านะครับ ส่วนรายสุดท้ายเนี่ยหลังๆเนี่ยแฟนผีก็เชียร์กันเยอะครับก็คืออีฟบิซุนมา ของทางไบรตันราคาประมาณ 40 ล้านปอนด์นะครับก็คล้ายๆกับของเวสต์แฮมอย่างดีแคนไรท์ครับที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วนะครับนักเตะรายนี้ราคาไม่แรงจนเกินไปครับอายุก็ยังไม่มากด้วยนะฮะ เรื่องของคุณสมบัติเนี่ยเขามีความแข็งแกร่งนะครับในแบบฉบับนักเตะแถบของบ้านเขาเลยนะครับเรื่องของการผ่านบอลการคุมจังหวะเกมที่ยอดเยี่ยมเขามีส่วนช่วยเรื่องของคุณภาพของเกมในแดนกลางของไบรตันได้เป็นอย่างดีนะครับในช่วงซีซั่นที่เพิ่งผ่านมาแล้วก็รวมทั้งซีซั่นณปัจจุบันก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันในช่วงการออกสตาร์ทของทางไบรตัน นะก็นี่คือ4มิดฟิลด์ตัวกลางที่แมนยูควรที่จะพิจารณาเรื่องของการดึงตัวเข้ามาเพิ่มเติมมาพัฒนามาเพิ่มศักยภาพให้มันดียิ่งขึ้นเพราะว่ามิดฟิลด์ตัวกลาง ในเกมล่าสุดที่ เราพบกับเซาแธมป์ตันเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีการเรียกร้องว่าให้ซื้อเข้ามาใหม่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะด้วย ส่วนเรื่องราวปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับตามรายงานจากเดอะไทม์เนี่ยนะครับเดอะไทม์บอกว่ามีการกล่าวออกมาจากคนวงในในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับหรือว่าในสโมสรแมนยูนะฮะเมื่อปีที่ผ่านมามีการบ่งบอกว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยมีเรื่องของสภาพร่างกายที่ยังไม่แข็งแกร่งมากพอนะครับทำให้ในช่วงซีซั่นใหม่เราจะได้เห็นว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาแล้วก็น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมามีการควบคุมอาหารที่ดีขึ้นนะครับทำให้แข็งแกร่งมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นทนทานต่อการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างที่โอเล่ว่ากันมาด้วย รวมทั้ง ตอนนี้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกดูดีขึ้นแล้วนะครับเราก็หวังว่าโอเลกุนนาโซชาเนี่ยจะให้โอกาสดอนนี่ฟันเดอร์เบกมากพออย่างที่แฟนผีต้องการนะครับก็อยู่ที่โอเล่ครับว่าจะมีการพิจารณาอย่างไรแต่เชื่อกันว่าในเกมต่อไปเนี่ยน่าจะมีโอกาสแล้วสำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ แล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเองเนี่ยก็ดูเหมือนที่จะมุ่งมั่นที่จะเอาชนะใจโอเลกุนนาโซชาให้ได้ครับในเรื่องของการที่ เขาต้องได้รับโอกาสในช่วงซีซั่นใหม่นะครับโดยที่เขาใจพร้อมที่จะสู้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมก็ตามนะครับแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาเพื่อคว้าตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ตามแต่ว่าใจนักเตะขอสู้ก่อนนะครับรอดูกันหลังจากจบซีซั่นก็ได้ถ้าเกิดยังไปไม่รอดอีกก็ต้องว่ากันใหม่นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ